ตายตายตาย
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
โฟกัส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 
คน
airdrop
ที่ไม่ได้มี story อ่ะ
airdrop ก่อน airdrop ก่อน
เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นเดี๋ยวไปเปลี่ยน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนไอคนที่มันอยู่แล้วอ่ะไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
มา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 
มันผิดกฎมันเปลี่ยนไม่ได้
มันเปลี่ยนไปนะอ๋อ
คุยกับเขาไปแล้ว
อายุอยู่ไหนอะ
ดูครับพี่โตน
ก็คือไปเปลี่ยนสูตรคืนถูกปะ
ใครก็ได้แบ่งเพน
ไปจุ่มคนหนึ่งได้ปะ
ได้เดี๋ยวจุ่มให้
เซฟเอามาตา
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
มีเท่าไหร่อ่ะพี่มีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีเลยครับเพนไม่มีเลย
ให้เว้นไปให้เว้นไปเว้นไปเว้นไป
ก็คือเดี๋ยวพวกพี่ต้องไปเปลี่ยนสูตร
เดี๋ยวเหลือค่อยคืน
คนที่ไม่เล่น story
ให้ใส่ hood ใครที่ไม่ได้เล่น story ให้ใส่ hood ครับ
สภานับเดี๋ยวเป็นเรื่อง
อ๋อโอเค
เขามันกี่คนอ่ะโอ้เยอะอยู่นะ
แต่เราเล่นกี่คนก็ได้นี่ครับ
แต่เราคุยไปแล้วไง
ใช่ดาวเยอะเขาแค่รู้ว่าไอเนี่ยคนที่เล่นอ่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
คนที่ใส่สูท
เดี๋ยวผมสั่ง
สองแก๊งนะ
เดี๋ยวผม
ฟังกันด้วยนะ ฟังกันด้วยนะ
โอเคครับโอเคครับ
เล่นปากฉลามดีกว่า
แก้วเมาเดี๋ยวอ่ะ
ไม่เมา
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
มา
เขามาแล้ว
เอ้ยพี่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนี้ที่เราเล่นกันม่วงลอยอะแยกซ้ายขวา
คุมไว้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 
บีบซ้ายขวาบีบซ้ายขวาบีบซ้ายขวาแยกเลยแยกเลยเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
มามามาเอา
ตาย
ตายนะกูตายนะ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยสวย
กูตาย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 
ตายนะตายนะ
เขาสุกเพื่อนต้องสุกเพื่อน
ทองสุกเล่นด้วยกันทองสุกเล่นด้วยกัน
จุกกี้
เยอะเกินโดนซ้อนว่ะ
ค่อยๆดันไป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 
โอ้
สวยสวยสวย
สุกี้
เพื่อนเราได้อยู่นะฝั่งเนิน
สุกี้ดันไปสุกี้ดันไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้น่าจะปล่อยให้วัดก่อนเนาะปินเนาะ
เอาเพื่อนแล้วกลับมาเอาเพื่อนแล้วกลับมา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 เดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเอง
regroup ก่อนมึง regroup กันก่อนมึง regroup กันก่อนมึง regroup กันก่อน
ไปก่อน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 
ใจเย็น
จักไปด้วยนะจักไปด้วยจักไปด้วย
ดูอยู่ครับดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ไม่ให้มันเอาศพนะเว้ยไม่ให้มันเอาศพนะเว้ย
เออไม่ต้องให้มันเอาศพเนี่ย
เอาซ้ายไหมล่ะเอาซ้าย
ก่อนบีบซ้ายมา
เมื่อกี้อุ้มไม่ติดอ่ะ
ได้นะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเว้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมแยกสองเหมือนเดิม
เอา
ตายตายตาย
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
ชุบชุบชุบ ผมตายเพื่อนไม่ได้ไม่ได้
ดันลงไปดันลงไป
พี่มาคนพี่มาคน
พี่มาคนพี่มาคนพี่มาคนพี่หน่อยลำครบหน่อยลำครบหน่อย
เด้งศพดี
มาโคบมาโคบเพิ่มมาโคบมาโคบเพิ่ม
เอาหลุดเอาหลุดเนี่ยมาต้องถูกจังหวะ
นอนนอนนอน
ผมตายผมมองไม่เห็น
สุกี้ดูเพื่อนสุกี้ดูเพื่อน
เพื่อนไปชุบเพื่อนตายตรงนู้นเพื่อนตาย
สวยสวยสวยเอาหมดเอาหมด
เกิดไหมเกิดไหม
ไม่เกิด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 อะไรไม่เกิด
ใครขึ้นมาให้หมด
ยูชูบยูชูบยูชูบ
รีเพื่อนก่อนสุกี้เฮ้ยรีเพื่อนก่อนดิ
ข้างหน้ามีเขานะข้างล่างมี
ข้างบนมันชุบเต็มเลย
ไล่มันลงเนินไปไล่ลงเนินไปไปไหวไหวเกี่ยวสวยมึงไหว
ไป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 ลงไป
พี่ชุบก็ออกก่อน
โอ้ยมาเพื่อนอีกแล้วเย้ย
ใจเย็นใจเย็น ไม่ทองทองสุกเอาเพื่อนรีได้นะเอาเพื่อนรีเอาเพื่อนรี
มาขวาหน่อย
โอ้ยอยู่กดผิด
ไม้ยัดเข้าไปเลยไม้ยัดเข้าไปเลยตียัดตียัดเข้าไปเลยตายแน่ตายแน่ยัดเข้าไปเลย
เอาเพื่อนรีเอาเพื่อนรีดับเอาเพื่อนรี
เฮ้ยเฮ้ยล้ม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 
รีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ไปไล่ลงไปมึงไหวเคียวสวยมึงไหว
ไหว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 
ค่อยเล่นค่อยๆเล่น
กันหน่อยกันหน่อย
ตัวครับตัวครับอุ้มผิด
หน้าเหลือน้อยครับเหลือน้อยละ
สวย
เลือดหมด
เคียวสวย
ชุบแล้วชุบแล้ว
มา
เหลือหนึ่งเห็นปะ
เฮ้ยอย่าแย่งกัน
สวย
สวยสวยสวย
ทำไมโดนช้อนตลอดเลยวะ
หาดูเพื่อนหน่อยเฮ้ยเช็คเพื่อนหน่อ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 ยเคสเช็คเพื่อนหน่อย
ตะโกนหน่อยแกสวยอยู่ไหน
เพื่อน
พี่เพื่อนเปล่า